สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คัพแม่วงองค์กรสร้างสุขในยุค New Normal ที่หลายคนสงสัยว่าคำว่า New Normal คืออะไร และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคำนี้กันค่ะ
ราชบัณฑิตยสภาได้บัญญัติศัพท์ New Normal New Normal แปลว่า ความปกติใหม่ผ่านวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งหมายถึงรูปแบบการดำเนินชีวิตอย่างใหม่ที่แตกต่างจากอดีต อันเนื่องจากมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบ จนเป็นแบบแผนและแนวทางปฏิบัติที่คนในสังคมคุ้นเคยอย่างเป็นปกติ และเคยคาดหมายล่วงหน้าได้ ต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีใหม่ภายใต้หลักมาตรฐานใหม่ที่ไม่คุ้นเคย
ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ว่าองค์กรสร้างสุขในยุค New Normal จะทำได้จริงหรือไม่ ลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมตั้งใจจะทำให้ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแม่วง รู้สึกว่าพวกเขา ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแม่วง รู้สึกว่าที่ทำงานเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา ทำให้เขารู้สึกมีความสุข อบอุ่นและปลอดภัย ในการที่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลแม่วงนี้ครับ
เชื่อว่านะครับประชาชนในเขตบริการของอำเภอแม่วงเรานะครับ จะได้รับบริการที่ดีนะครับ หากองค์กรของเราดูแลเจ้าที่ของเราให้ดีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
และแม้ว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 นั้น จะเป็นอุปสรรคในการจัดกิจกรรมสร้างสุข แต่คัพแม่วงของเราได้มีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมสร้างสุข ตามรูปแบบ New Normal ขึ้นมาแทน เพื่อให้การดำเนินงานสร้างสุขขององค์กรเราเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเกิดความยั่งยืน
และกิจกรรมสร้างสุขในยุค New Normal ของเราในปีนี้คือ กิจกรรมแม่วง Happy Point ค่ะ
ที่มีการตั้ง LINE Official Account ชื่อว่าแม่วง Happy ให้เจ้าหน้าที่ในคับแอดเข้าไปเป็นเพื่อนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และยังมีทีมแอดมินคอยดูแลกิจกรรม และคอยแจกแต้มให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆคนค่ะ
ซึ่งในปีนี้เราได้จัดกิจกรรมแจกแต้มที่หลากหลายกิจกรรม จะมีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ด้าน Happy Body จัดกิจกรรม Body ดีดีมีรางวัล และกิจกรรมเดินวิ่งปั่นวันละนิดจิตแจ่มใส ซึ่งได้รับความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ด้าน Happy Brain จัดกิจกรรมคุยกันมันดี และกิจกรรมอบรมบ่มนิสัยด้วยตนเองเพื่อตนเอง ซึ่งในด้านนี้ชาวคับแม่วงของเรายังหมั่นเพิ่มพูนความรู้กันอยู่เสมอค่ะ ด้าน Happy Money จัดกิจกรรมตลาดนัดออนไลน์แอดแม่วง และกิจกรรมออมสะสมสุข ซึ่งในตลาดนัดออนไลน์ยังค้าขายกันคึกคักเหมือนเดิม และสมาชิกบางคนได้รับการฝึกออมเงินด้วยค่ะ ด้าน Happy Society จัดกิจกรรมปันสุข และกิจกรรม Big Cleaning Day จันนี้มีเฮ เป็นกิจกรรมที่สร้างความรัก ความสามัคคีในองค์กรเป็นอย่างดีเช่นเคยค่ะ ด้าน Happy Soul และ Happy Relax จัดกิจกรรมความสุขอยู่รอบตัว และกิจกรรมอิ่มบุญอิ่มสุข และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งสุดฮิตที่แย่งแต้มกันแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ได้รับแต้มจาก QR Code จากของแอดมิน ทางสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรม ก็จะสะสมแต้มเพื่อรับของรางวัลกันค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้เข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมแม่วง Happy Point ของเรา และได้รับของรางวัลกันทุกท่านด้วยค่ะ เย้เย้เย้
และกิจกรรมของเราในปีนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทุกท่านเห็นไหมคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะมารวมกลุ่มในการจัดกิจกรรมไม่ได้ แต่คัพแม่วงของเราก็ยังสามารถสร้างกิจกรรมสร้างสุขในรูปแบบ New Normal ได้เหมือนเดิมค่ะ
และดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปวิดีโอองค์กรสร้างสุขคัพแม่วง และก่อนจากกันคัพแม่วงขอฝากความหวังดีไว้ณโอกาสนี้ค่ะ
อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้อยากจะเซ้าซี้ต้องมาเตือนวันนี้มันก็มีเหตุผล
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน ถ้าไม่ป้องกันตนก็จะไม่ปลอดภัย
แวมมาบอกให้เธอระวังถ้าจะไปที่ใด
หน้ากากอนามัยใส่เอาไว้ก่อนนะ
อย่าไป ที่คนเขาพลุกพล่านอย่าลืมมันล้างมือด้วยนะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะเร็งมาปะนองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะเร็งมาปะนองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กินต้องกินร้อนช้อนกลางด้วยนะเธอ มืออย่าจับจมูกปากตาด้วยนะ ระวังจะติดโควิด-19